ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตามคุณเลือกแล้ว ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
Oh my god, bro.
เฮ้ย ทำไมฝั่งตรงข้ามมันมันแปลกๆวะคนดูมันเสมอปะวะ <laughs> เออมันเป็นตี้เสมอหรือเปล่าวะดูอีกทีดูอีกที โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม อาร์ วี บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาดีขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า สองแสน คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
มาโอเคคนดูก็
โอวี
น่าจะถึงเกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วนะผมตัดสินโชคชะตาเลยว่าผมจะเล่นกันได้หรือเปล่านะผมฝั่งตรงข้ามก็มากันละไม่รู้ว่าจะเล่นกันได้หรือเปล่านะผมแต่ฝั่งตรงข้ามอ่ะเวลาตอนมัน draft ตัวมัน draft เหมือน bot เลยนะแล้วแบบ skin ก็เหมือน skin bot เลยอ่ะหรือว่าเราเราต้องเล่นยังไงอ่ะเราลองเวทป่าของข้ามเอ้ยผมว่า เอ้ยผมว่ามันก็มีเชิงนะเฮ้ยหรือเปล่าวะ มันมันมีเชิงหรือเปล่าวะเอ้ยมัน flicker มี <laughs> โอ้ยมันเป็นคนนี่หว่าโอ้ยคือดาวใจเย็นใจเย็นมันเป็นคนมันเป็นคนจริงๆครับแต่แค่ไม่รู้ว่า rank อะไรนะผมเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวให้ดูอีกทีเนาะแต่ก็นั่นแหละก็ขอเล่นไปก่อนนะผมป้าโอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชม มันเป็น bot จริงปะวะไม่รู้ดิก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะผมแล้วสู่คิดถือดาบ Channel นะผมก็หวังว่าเกมนี้คงจะเป็นเกมของเราที่จะต้องได้รับชัยชนะนะผมแต่โอ้โอ้ฝั่งฝั่งตรงข้ามมันใส่สุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ประมาทฝั่งตรงข้ามนะประมาทฝั่งตรงข้ามนะ <laughs> เฮ้ยประมาทฝั่งตรงข้ามนะระวังนะเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าใจเย็นๆคือฝั่งตรงข้ามเนี่ย skin เหมือนแบบ bot เลยนะแต่ก็อย่าประมาทฝั่งตรงข้ามดีกว่านะครับผมมันมันมันก็สวนได้นะมันมันก็สู้ได้นะครับผมเนาะถึงเป็น bot มันก็มีหัวใจนะเว้ยคนดู <laughs> ว่าเดี๋ยวก็ดูกันอีกทีว่าจะเป็นทีม bot หรือเปล่านะคิดถือดาบไม่ได้มีการโยกดาวโยก rank แต่อย่างใดนะครับผมเดี๋ยวดูกันอีกทีป่ะโอเคก็ค่อยๆซอยยิกๆค่อยๆซอยไปเรื่อยๆตอนนี้กำลังจะเลเวลสี่นะครับผมไวโอเลตเล่นยังไงต่อก็สองดึบจัดการเลยไหมก็โอ้โหเหมือนว่าจะได้เพื่อนเลยนะผมแต่มัน flicker หนีอ่ะคือมันมัน bot จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็เออค่อยๆเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ก็อารามเหมือนว่าจะเล่นอะไรแปลกๆก็ฟันไปหนึ่งทีอารามล่วงไปแล้วผมตายผมตาย <gasps> พันห้าอู้เกือบตายโอเคไหวอยู่คิดถือดาบเกือบทิ้งชีวิตไว้กับอารามเพียงตัวเดียวนะครับผมก็เอ๊ะ skill หนึ่งไปไม่ไม่โดนแต่ก็ โอเค <laughs> ปาดกันได้อยู่นะผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงก่อนเสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะโอเคประมาณนี้ก่อน ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆโอ้โหเลนล่างแตกแล้วอ่ะเอ้ยจะเล่นกันยังไงต่อฝั่งตรงข้ามนี่ฝั่งตรงข้ามอะอะไร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีถอยโจมตี
ผมเจ็บมากเลยไม่น่าเล่นได้ป่ะคนดูคนดูไม่น่าเล่นได้ป่ะโรเลตจะตายอีกตัวโรเลตจะตายบอทเหรอเอ้ยแต่แต่แต่เพื่อนเพื่อนเราข้างเพื่อนเพื่อนเราข้างเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราเล่นได้เรื่อยๆผมว่าบอทว่ะ <laughs> เฮ้ยบอทจริงหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้บอทหรืออะไรแต่เอ้ยเอาว่ะเฮ้ยหรือว่า จี เอ็ม จะจะส่งของดีมาให้เราวะหรือว่า จี เอ็ม จะส่ง เฮ้ย จี เอ็ม ส่งของดีมาให้เราเหรอวะโอเคได้อยู่ครับเอ้ยมันว่ะเฮ้ยเกมนี้อย่างมันเลยว่ะ <laughs> อุ้ยเราเจอบอทเหรอดูกันอีกทีนะครับผมก็ใจเย็นกันหน่อยป่ะเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆครับฟาร์ม ได้ เราได้รูปแบบเกมมาแล้วไวโอเลตเล่นไงต่อโอ้ยโอ้โหกิ้งหน้าแบบนี้ระวังแต่ เอ้ยพี่ชายหยุดก่อนพี่ชายหยุดก่อนเออพี่พงษ์ผมก็ช่วยพี่อยู่นะแต่ก็โดนเลยนาตาย่าโคตรโกง เฮ้ยคลิปถือดาบประมาทบอทเหรอวะผมโดนบอทฆ่าไปตัวหนึ่งนะเอ้ยจะเรียกทีมฝั่งตรงข้ามเป็นบอทเลยหรือไงแล้ว <laughs> มันจะอะไรขนาดนั้นกับเราบ้าโอเคค่อยๆเล่นไป <laughs> หมิ่นบอทจัดอะคนดูหมิ่นบอทจัดเลยเฮ้ยแสดงสรุปเขาเป็นคนดูนะอยู่ดีเขามาคอมเมนต์ในคลิปว่าพี่อนันตี้ผมเองพี่ก็โดนนะ sorry เลยอะ bro my friend นะครับผมแต่ก็เล่นไปเรื่อยครับชิวๆเข้าไว้แต่เลนล่างเนี่ยคือมันเป็นเลนชิลมากแต่เราก็พยายามช่วยๆเพื่อนป่ะโอ้โหโดนจับนะโดนโดนจับนะทาจิกูตายคาป้อมเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> เฮ้ยโกงโกงโกงจริงโกงจริงโกงจริงผมว่าฝั่งตรงข้ามมันแฝงตัวเป็นบอทเว้ยนาคอสต้อง skill หนีเนี่ยนาคอสมัน skill หนีเว้ยคนดูนาคอสมัน skill หนีเว้ย เนี่ยมันไม่ใช่บอทมันเป็นคนคนดูนาคอสปกติอ่ะมันจะ skill แบบถ้าเป็นบอทใช่ป่ะมันจะไม่ใช้ skill หนีนะมันจะเดินหนีแต่เนี่ยมันใช้ skill หนีเว้ยแต่แค่ไม่รู้เราเจอตี้รูปแบบไหนนะผมอุ๊ยผมว่ามุมนี้อร่อยจัดเลยว่ะหนึ่งดึบสองดึบป้องไอ้ยิกโอเคได้ตอนนี้เหลือแค่นาตาย่าเพียงตัวเดียวนะผมคุณจะเล่นยังไงต่อคุณจะเล่นยังไงต่อก็พยายามหนึ่งดึบสองดึบเซโอเคได้มาสองตัวนะผมเดี๋ยวผมเคลียร์เลนบนแป๊บหนึ่งเกมนี้ก็หยวนๆกันไปครับคนดูมันๆกันหน่อยเอ้ยฉลองขึ้น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
best serv เหรอวะ จี เอ็ม ใจดีจัดส่งบอทมาให้ <laughs> เฮ้ยตีเวิร์มเหรอ เค สาม ดี ตีเวิร์มเฮ้ย เค สาม ดี ตีเวิร์มอุ้ยมันมันจริงมันจริงอุ้ยเค องค์กรเซกคุณส่งอะไรมาให้ผมนะผมเอ้าตีเวิร์มเลยตีเวิร์ม <laughs> ว่าเดี๋ยวเราจัดการเลนบนกันดีกว่านะผมสกัดเหมือนว่าจะหมดฤทธิ์กับพวกเราแล้วแต่เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเรากำลังจะโดนฝั่งตรงข้ามมันยียี่นะเพื่อนเรากำลังจะโดนฝั่งตรงข้ามมันยียี่นะก็เล่นๆกันไปเรื่อยฝั่งตรงข้ามตายไปสี่ตัวแล้วตอนนี้เหลือแค่นาตาย่าเพียงตัวเดียวเราจะมากันบ้านหรือเปล่าก็หนึ่งดึบไม่พอสองดึบแทงแต่แทงไม่โดนไม่เป็นไรแต่สกัดมาแล้วสกัดพุ่งหรือเปล่าสกัดเอ้ยสกัดหิวมากสกัดหิวมากสกัดเอ้ยสกัด flicker มาปัดนะเอ้ยผมว่าคนยังไงก็คนครับคนดูคนจริงคนจริง อันนี้ไม่คนจริงไม่จีรังครับคนคนจริงไม่ไม่จีรังคนคนจริงๆเนี่ยเนี่ยเขาเขาเขาเล่นแพนเซอร์ฟาวเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยคนคนจริงคนจริงไม่จีรังครับคนคนจริงป้องยิกยิกยิกโอเคได้นาคอสได้อารัมมาแล้วตอนนี้เหลือแค่นาตายาเพียงเดียว อ้าวหมดกันแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าคนก่อนจัดการคนก่อนจัดการคนก่อนเดี๋ยว โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้มาดูกันนะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามจะเป็นบอทหรือเปล่าดูกัน อุ้ยเวิร์มเวิร์มตีเวิร์มนกจัดนกจัด <laughs> เกมนี้ผมต้องได้ M โอเคบวกเจ็ดสิบแต้มนะผมแต่ไม่รู้ว่า M หรือเปล่าเพราะปกติ M มันบวกแปดสิบหกใช่ป่ะผมน่าจะคะแนนอันดับสองป่ะดูกันอีกทีนะผมอุ้ยคะแนนอันดับหนึ่งโอเคครับชนะต่อเนื่องยี่สิบเกมขอบคุณสำหรับ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับผมป้าโอเคงั้นก็มาดูฝั่งตรงข้ามกันก่อนเลยนะผมสกอร์ยี่สิบสี่ต่อแปดนะผมเล่นนึกว่าเป่ากบก็เนี่ยเราเจอ Conqueror สามดาวนะเว้ย เฮ้ยเนี่ยมันโยนมันโยนมันโยนเนี่ยก็โดนเขาให้แค่นั้นแหละ Conqueror ศูนย์ดาวนะครับผมเนี่ยมันโยนมันโยนมันงอมมาแล้วแล้วอยู่ดีมันก็มาโยนในเกมนี้นะครับผมมาแล้วก็ตัวต่อไปเป็นอารัมหรอก็ เขาปิดสกอร์นะครับผมเนาะแล้วก็อีกตัวเป็นไวโอเลตเอเวอร์การ์เดนเนี่ยอุ้ยว่าไปนะครับแล้วก็อีกตัวก็เป็น อืม Conqueror สองดาวก็ ประมาณนี้ละกันนะผมเล่นยี่สิบสี่เกมป่ะโอเคงั้นก็จบแล้วสำหรับคลิปถือดาบนะผมป่ะเดี๋ยวขอดิสออกห้องกันก่อนเลยนะผมเกมนี้เราจบอยู่ที่อันดับห้าประเทศไทยแต้ม หกพันห้าร้อยหนึ่ง แต้มที่สิบเอ็ดก็สู้ๆหน่อยละกันนะผมกับมาเตกุดไซนี่แต้มเขา หกพันสองร้อย ถ้าเขาจะแซงผมเขาต้องแต้ม หกพันห้าร้อย นะผมป่ะประมาณนี้ละกันสำหรับ จี เอ็ม ส่งอะไรมาให้ผมไม่รู้นะผมในเกมสุดท้ายเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เจอกันใหม่เลยนะผมซีซั่นหน้าแต่คลิปนี้ก็น่าจะอัปโหลดเดือนห้านะครับผมเพราะว่าคลิปถือดาบโดนแบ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 นในบ้านแดงนะครับผมเนาะก็จะพยายามละลายคลิปให้ได้ดีที่สุดละกันให้ทุกคนมาดูให้มันๆละกันนะผมป่ะประมาณนี้ละกันงั้นก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมตอนนี้สถิเออกำลังจะบอกสถิติเลยตอนนี้คลิปถือดาบเล่นทั้งหมดยี่สิบเกมขึ้น best serv ยังไม่แพ้เลยนะครับผมนี่ เอ็ม วี พี สิบแปด เกมก็ถือว่าประสบความสำเร็จในด้านการไต่ best serv ละกันโดยที่เรายังไม่แพ้นะครับผมมาเคไนเดซิโอประมาณนั้นป่ะโอเคก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมตอนนี้ก็ห้าทุ่มยี่สิบเก้านาทีก็เลยอีกครึ่งชั่วโมงนะผมถ้าฝั่งตรงข้ามจะแซงแต้มผมได้ก็กำมาเตกุดไซนี่ป่ะโอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่ละสวัสดีครับบ๊ายบาย
First blood. An ally has been defeated. Double kill. Triple kill.
ป้อมเลน Dark
You have defeated an Defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
skill สอง ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.